ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัทหมีนะครับ วันนี้เรามากันที่ ตลาดคลองถมกลางคืนนะครับ วันนี้เรามาคืนวันศุกร์เหมือนเดิมนะ แต่วันนี้เรามาอัปเดตให้ดู เพราะว่า เรามาเป็นเดือนที่สอง นะครับ ก็คือเทปแรกที่เราทำเนี่ยของตลาดคลองถมกลางคืนวันศุกร์เนี่ยเราทำไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ตลาดคลองถมกลางคืนที่เป็นของเล่นเนี่ยวันศุกร์เนี่ยเขามี อะไรที่มันอัปเดตหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะ เดี๋ยวผมลองไปดูนะ ไม่ได้มาเดือนหนึ่งครับแต่ดูจากข้างนอกที่ดูเงียบๆนะหรือมันปิดไปแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวกำลังเดินไปไปเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้เดินเข้ามาจากทางถนนด้านข้างนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าจากทางด้านหลังดูนะ ดูมันก็เงียบๆจากที่เห็นเลยนะ ว่าไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ โอ้แต่อันนี้น่าสนใจนะ คอหมูย่าง ไม่เกี่ยวอะไรกับ ของเล่นเลยนะ เอ้ยโอ้โหเหมือนว่าจะ อ๋อมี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  อ่ะ เราเดินเข้าจากด้านหลังเนาะ อ๋อมียังมีอยู่ก็มีทางนู้น นะ <laughs> อ๋อคนเยอะเขาตกใจนึกว่ามาไม่มีคน <laughs> อันนี้คือเราตั้งต้นจากร้านหมูกระทะนะฮะ นี่ ก็จะได้นึกออกนะว่าตอนนี้มันคือตรงไหนนะ อ่าเราเข้าจากเฉลิมนครหมูกระทะ ก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันก่อนนะว่า มีอะไรดูเนาะค่อยๆดูดูไป เดินตอนนี้ก็ดีไม่ค่อยมีคนนะเย็นๆนี่ก็เป็นร้านคุย ระดับหนึ่ง อ่าโซนนี้ก็ร้านคุยร้านใหญ่นะไม่มานะ เอ๊ะ แต่ว่าร้านข้างหน้าเหมือนจะมีคนเยอะขึ้นนะป่ะเดี๋ยวเดินไปดู นี่ก็ มาตรงแยกด้านหน้านะครับตรงร้านน้ำนะ ก็ ฝั่งนู้นไม่มีนะที่เป็นร้านของเล่นที่เป็นหุ่นยนต์ไม่มานะทุกคนก็มารวมตัวกันอยู่โซน ถนนด้านหน้าเลยนะแล้วก็ไปทาง โซนเปิดใหม่นะครับ อ่าก็จะอยู่กันอยู่ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวเราเดินดูจากด้านหน้าก่อนดีกว่าแล้วค่อยอ้อมไป เอ๊ะหรือยังไงเออเราวนจากข้างนอกแล้วกัน <laughs> อันนี้ก็ร้านกล่องสุ่มนะบลายบล็อกบลายบล็อก เป็นกล่องสุ่มแกะแพ็คนะ โอ้อันนี้ร้านนี้มาใหม่ นี่มาใหม่อันนี้มาใหม่แน่นอน ใครเอ่ย <laughs> นี่ใครเนี่ยคนเนี้ย คนนี้ใครครับ โอ้ โห ตัวเบลเลอร์เลย ตัวเบลเลอร์เลยนี่เขาล่ามไว้ตรงนู้น <laughs> โอ้ เขาล่ามเขาล่ามไว้นะ <laughs> นี่นี่นี่ เป็นร้านรถบังคับนะครับ นี่พี่ขนมเขาก็เล่นเล่นรถบังคับอยู่
อ๋อรู้แล้วเขาเล่นอยู่ไหน
อืม <laughs> นี่รถดิฟรถดิฟเฮ้ย เล่นรถดิฟกันอยู่ ตอนนี้ครับเป็น figure แกะแพ็คนะ figure นอน figure ในแพ็คนะ โอ้ โยสองร้อยสี่สิบเอง นี่ก็ big head เนาะของ อีกาเนาะ
นี่ของไอ้นั่นมัน
แล้วก็อีกฝั่งก็ เป็นร้าน ร้านนี้ก็มาประมาณนี้นะครับมาไม่เยอะ ร้านของเล่นแพ็ค แล้วก็หมดแล้วนี่ก็เป็นร้านเสื้อละ นี้เดี๋ยวเราไปวน ด้านนอกก็เดี๋ยวเข้าไปทางโซนด้านโซนใหม่ด้านหลังกัน ทางเดิน ริมถนนเจริญกรุงก็จะ ไม่มีร้านตั้งนะครับ <laughs> ปกติจะมีร้านตั้งอยู่ริมนี้ใช่ไหม ก็ไม่มีก็เงียบๆนะ เรียกว่า สะอาดสว่างสงบ <laughs> ก็ไม่สว่างนะเรียกเรียกว่าสงบเลยนะครับเดินสบายๆนะฟุตบาท เดี๋ยวเราไปเข้าตรงที่ส่องสว่างตรงนู้นนะเป็นโซนที่อยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้เขาก็ยังมีขายพวก ของ เก่าอยู่นะ มีจอยเกมมีกล้องเก่าๆ เครื่องเล่นเทปโอ้โห <laughs> นี่ เดี๋ยวเรามา เข้ามาดูนะครับตลาดคลองถม เอ โซนนี้จะน่าเดินนะเพราะว่ามันเป็น ของกิน <laughs> เดี๋ยวเราค่อยออกมากินเนาะ ตอนนี้เราไปดูของข้างในก่อน เมื่อกี้เรากินข้าวมาแล้วโต๊ะนี้น่าสนใจ อ่าโซนซอยด้านหลังนี้ก็จะคึกคักคึกคักหน่อยนะ ร้านจะเยอะนิดนึงแต่ว่าไม่รู้ว่ามีร้านของเล่นเยอะหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองเดินดู ก็จะเป็นร้านของเก่านะด้านหน้านะพวกของเก่า มีของเล่นมาแจมๆนิดหน่อย ตอนนี้ก็จะมีคนมาคุยนะ เป็นของเล่นที่ต้องก้มคุยนะ น่าจะเป็นบายบอก นี่ก็เป็นตรงที่คนเยอะๆนี่จะเป็นกล่องสุ่มหมดเลยนะ นี่เห็นเลยน่าสนใจฮะตู้พินบอลเนี่ย
กลัว หรอกนะ กลัวเราไปวิ่งชนไก่
ตู้พินบอลเก่า นี่นี่มีหุ่นตัวนี้ด้วย หุ่นที่เรามีอ่ะ หุ่นสมัยก่อนที่เดินเดินแล้วก็เปิดจะอกยิงจรวดได้นะ
ตัวเองคนจะมา
เอ๊ะไอหุ่นเก่านี่ตัวเท่าไหร่ครับ
จ๋า หุ่นตัวนี้เท่าไหร่
แปดร้อยเก้าสิบ
เราก็สิบก็คือตามสภาพนี้เลยใช่ไหมไม่ไม่มีไม่มีกล่องมีอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อขอบคุณครับ
ติดระบบ
ระบบติดใช่ไหม
มันเดินได้มีไฟที่ตาหน้าอก
อ๋อ อ่ามีครบ <laughs> อ๋อ
หมุนเลย
แปดร้อยเก้าสิบ
อะไรนะ
อ๋อนี่ ตรงนี้ก็ อ๋อตรงนี้ร้าน ก็เป็นกล่องสุ่ม
เอาเหรอ มันจะเป็นพวงกุญแจแล้วดึงแล้วมันจะ ใช่
ด้านหลังก็ประมาณหมดประมาณตรงนี้เนาะ ข้างหลังนี้ก็จะเป็น model ของมันก็คละๆกันนะยังไม่ได้เน้นของเล่นเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นพวกของเล่นตุ๊กตาตัวเล็กๆนะ เดี๋ยวเราอ้อมไปดูอีกฝั่ง อ๋อเป็นบายบ็อก แบบเปิดแล้วนะ เออก็ดีนะมอลลี่นั่นตัว สองร้อยกว่าก็มีสามร้อยก็มี นี่อะไร <laughs> อ๋อเครื่องขายคอมเก่า อ๋อ อ๋อ อ๋อนี่เป็นลายของเล่นพวก ของเล่นเมกานะ นินจาเต่าคิส อันนี้ก็เป็นบายบอกร้านนี้นะ อ่ะ โอ้ยร้อนเฮ้ยเดมูเวิลด์นี่เราเพิ่งเห็นในงานเมื่อกี้เลยดีกว่า โหนี่มาที่นี่เหรอเร็วอย่างเร็ว โอ้เราเพิ่งเห็นที่งาน Toy Expo เองนะ โหงานเก่างานเก่า มาคอสนะเป็นงาน เก่านะตัวนั้นแต่ตัวนั้นน่าจะแพงมาก เอ๊ะมาคอสนั้นเท่าไหร่ฮะ เก้าร้อยเหรอครับ ขอบคุณครับ ตัวนี้ตัวสีแดงนะ เอ๊ะขอบคุณครับ เอ๊ะเดี๋ยวลองกลับเข้าไปซอยหลักกันดู โอ้ร้านนี้ มีหนังสือการ์ตูนเก่ากำลังภายในด้วยนะ
เดินหาดูของนี่แหละ
นี่กล้องถ่ายวิดีโอเก่า โอ้โห blind box เยอะนี่ผมว่าครึ่งหนึ่งของร้านวันศุกร์นี่จะเป็นกล่องสุ่มแล้วเนี่ย เรียกว่าผมว่าตอนนี้ ครึ่งหนึ่งของตลาดของเล่นประเทศไทยนี่มันจะเป็น blind box เลยล่ะ เยอะจัด จะเยอะไปไหนวะเนี่ย ตัวนี้มีตัวที่เป็น Kingdom Hearts อันนั้นน่าสนใจนะ เดี๋ยวค่อยดู แล้วก็มีอันนี้เป็นยานของ
อันนี้ของบัตรละเอียดพี่
บัสไลเยียใช่ไหมฮะ
ใช่ครับของที่มันเป็นหนัง
ที่เป็นภาคหนังนะ
ใช่
อันนี้ขายชุดหรือว่าขายเป็นลำ
อ่าถ้าลำแปดสิบบาทพี่ถ้าชุดนี้สองร้อย
อ๋อหมดนี่สองร้อย
มันเปิดได้นะครับมีคนขับเปิดคนขับได้
อ๋อค่ะ อ๋อมีตุ๊กตาคนขับด้วย
เอาคนขับมาได้ใช่ครับ
อืม
แล้วก็พวกล้อพวกอะไรก็ออกมาได้
กลางเออ detail ดีเหมือนกันนะ
ฝั่งนี้จะเป็นของใหม่
ตัวที่เป็น Kingdom Hearts นั้นเท่าไหร่
ครับ
ของโทมี่อ่ะ Kingdom Hearts นี่เท่าไหร่
มันมีอย่างน้อยเอาไปดองไว้ราคา
สามร้อย อึ๊บโอ้ยเดี๋ยวขอดูดีงานหน่อยนะ อ๋อ
มาลองเปิดดูไม่ได้เอาไม่ได้เอาของมาเลย
อันนี้ที่เป็นตัวฮอลโลวีน
กระจกพรุ่งนี้
สามร้อยเนาะ ก็น่าสนใจนะอุ้ย เดี๋ยวขอดูกัน มีหมาไบโอฮาศาสตร์ด้วย หมาไบโอนี่เป็นอะไรวะ figure อะ figure เฮ้ย โอ้โห หมาไบโอนี่ตัวอะไร สามร้อยห้าสิบ ไบโอซีโร่ นี่เป็นนี้เลย เหมือนเป๊ะ จุกเข้
ผมมีทั้ง ดี ซี อาร์ วี แต่ตัวมันจะเหลือแค่นี้ สี่ร้อย สี่ร้อย
มีเงาสูงสูง
เอากันเลย
เดี๋ยวค่อยวนมาดู มีงานพลาสติก model เก่าอยู่นะ เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู <laughs> แมวเหมือน อันนี้เป็นงานคุยนะลดราคา เอ้ยจะว่าไปแล้วไอ้ตัว Star Wars ตัว Trooper รุ่นนี้นี่ เพียบเลยนะ มันหลุดมาจากไหนวะเยอะแยะขนาดนี้นะ นี่พวกนี้ตัวละแปดสิบบาทหรือร้อยหนึ่งนะแล้วแต่ตัวนะ ป๊อปคิงดอมนี้งานกองเป็น ลังเลย อันนี้เขาเล่นเกมอยู่นะ ปาแมน อ๋อนี่แฟมิคอมดั้งเดิมด้วย อันนี้ร้านประจำเรานะครับร้านขายหุ่นยนต์ ดูซิวันนี้มีของอะไรมาให้เราเล่นมั่ง อ๋อมีตัวนี้นะ ตัวนี้เป็น Optimus Prime งานโทมี่ทาการะนะครับเป็นงานประกอบนะ
เป็น
สมัยก่อนเคยออกมาแล้ว
ที่นายซื้อมา
นี่ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนี่เป็น Knight Optimus นะครับจากภาค movie นะ อ๋อมี อ๋อมีไอ้พวกไซส์เล็กนี่นะที่เป็นการจัดของสวัสดีครับ เป็นไงฮะสุก <laughs> ดีขึ้นไหมไม่ดีเงียบเหมือนเดิมใช่ไหม แต่คน
เดินวันเสาร์มากกว่า
คนไม่คุ้นวันศุกร์นะ
บางทีเขาอยากมาเดินแค่วันเดียว
อ๋อเลือกเอาใช่ไหมก็ต้องเลือกวันเสาร์อยู่แล้วแหละเพราะของมันครบ
เพราะว่าคนขายเยอะมาก
ใช่ใช่ นี่เหมือนทุกคนก็ของมาประมาณหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
นี่งาน frame arm ที่เป็นหุ่นยนต์นะ อันนี้ ล็อกแมนนั้นเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้รอขายป่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะยังไม่มีราคา
อ๋อคนขายไม่อยู่อ่ะอ๋อ
เดี๋ยวถามราคาให้ก่อน
อะไร อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววนเดี๋ยววนมาเดี๋ยววนมา
ค่ะ เดี๋ยวถาม
อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ย โอ้นั่งยาก อ๋อเป็นเลสควีนของอซูราดะนะ ไม่เกี่ยวกับรถนะครับอันนี้เป็น เลสควีนล้วนๆนี่ อืมเอาจริงๆแล้วนี่ งานวันศุกร์นี่เป็น buy box เยอะจริงนะ เยอะเยอะกว่างานของเล่นทั่วๆไปนะ คนทั่วไปก็มีแหละแต่ว่ามีประมาณหนึ่งถ้าเอ้นี่สนใจเลยอ๋อ body อืมนี่งานโมเก่าไม่ต้องประกอบนะ ประกอบมาแล้วนะตัวนี้ จริงก็น่าสนใจนะถ้าเราจะเอาไปทำสีอย่างเดียวแต่มันต้องเอาไปรื้อทำสีนะ อันนี้ งานตัว model รุ่น แต่ไม่มีดาบไม่มีโล่นะ อืม ตัวนี้เป็นงานหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เกรด first grade นะ ท้าทายมาก มันขายไปไหนแล้ว <laughs> ร้อยได้ใช่ไหมอย่างนี้เท่าไหร่แพ็คเนี่ย
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ แล้วงานมาคอร์สเนี่ย
มาครบแล้วแต่กล่อง
ถ้าเป็นกล่องเนี่ย ไม่อยู่อ่ะ ก็จะว่าไปจริงวันศุกร์นี่ผมว่า สงสัยจะไม่รอด <laughs> เหมือนกับ คนก็เดินเขาเขาเลือกเดินวันหนึ่งเขาคงเดินวันเสาร์อะไรที่แม่ค้าเขาบอกนะ พอวันศุกร์นี่มันก็ของมันก็มาไม่เยอะอะไรเงี้ย มาเดินขำๆได้นะแต่ว่า มีงาน soft นะ ตรงนี้เป็นงาน soft เยอะแยะไปหมดนะครับแต่ว่า ก็ลองเลือกเลือกดูได้นะตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ ใครสะสมงาน soft ก็มาดูเนี่ยเขาขายของเก่านะ อ๋อนี่นาโนบล็อก ตรงนี้ก็กลับมาด้านหน้าที่เป็นกล่องสุ่มละ หมดแล้ว ว่าร้านมีแค่นี้วันศุกร์ นี่มุมนี้อีกร้านหนึ่ง ไม่รู้จะมีอะไรให้เราสนใจไหม มีครอสโบน ฟิกเกอร์นะ นี่ก็เป็นงาน figure นะ ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบรรยากาศของคลองถมกลางคืนนะตลาดของเล่นวันศุกร์นะครับที่คลองถมนะก็จะเห็นได้ว่า ร้านมาน้อยนะครับนี่ผ่านไปเดือนหนึ่งแล้วนะก็ไม่ได้เยอะขึ้นอย่างที่ผมคิดไว้นะก็คือหนึ่งเดือนผ่านไปเนี่ยร้านก็ จะเรียกว่าน้อยลงแล้วนะ <laughs> แล้วก็ส่วนมากที่มาตอนนี้จะเป็นร้าน buy box นะครับพวกกล่องสุ่มเยอะมาก นะครับก็ ถ้าจะเดินหากล่องสุ่มก็มาเดินเล่นได้แต่ว่าราคามันก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะนะเออก็คือซื้อที่ไหนก็ได้กล่องสุ่มผมว่าราคามันบวกลบสิบบาทยี่สิบบาทอะไรเงี้ยอืมแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากมาเดินเนี่ยก็ก็ลองมาเดินได้วันศุกร์นะครับไม่มีคนก็สบายๆเย็นๆเดินหาอะไรกินดูของเล่นในทางพางถ้าผ่านแถวนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะมาดูแบบเต็มๆเลยเนี่ยยังไงก็ต้องมาคืนวันเสาร์นะครับสำหรับตลาดคลองถมกลางคืนนะก็ ประมาณนี้แล้วกันบรรยากาศนะผมก็รู้สึกว่า ไม่ได้เจอของที่น่าสนใจมากสำหรับคืนนี้นะก็ถือว่าโชคดีไป <laughs> ไม่ต้องเสียตังค์อ่าก็ประมาณนี้ใครดูนี้หรือตรงนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe โอ้ยกดไลค์กด Subscribe ช่องนัทหมีให้ด้วยนะครับแล้วก็ เราพบกันใหม่ไปละ